ค่ะ
ครับผมครับ
ครับครับ ครับครับ
โหเป็นเพลงที่แบบว่าอยู่คู่ฟ้าคู่เมืองจริงๆนะคะ เป็นไงบ้างคะรับรางวัลเมื่อกี้
อ่า
ตกใจครับ
ใจ
เรียกได้ว่าตกใจมากเพราะว่าที่อ่าผู้เข้าชิงก็คือเพลงแบบดังเพลงเลิศมากทุกทุกคนเลยนะครับผมคือผมก็เป็นเพลงแบบมุกมิกกุ๊กกิ๊กกันน่ารักน่ารัก
ใช่
ไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสเอ่อได้รับรางวัล นี้ครับผม
ก็คือเป็น feel ตื่นเต้นนะคือจริงๆก็แอบรู้มาบ้างแต่คือก็ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้
โอเค
คือเป็น feel ที่ยังไม่ทันเตรียมตัวกันขึ้นเราขึ้นขึ้นเข้ารางวัลเท่าไหร่แต่ก็แต่ก็แบบพอประกาศก็แบบว้าวโอ้แย่ละเราก็ต้องขึ้นไปอย่างตื่นเต้นตื่นเต้น
ก็เขินอยู่ Amazing
ก็เป็นการรับรางวัลครั้งแรกของพวกเราเลยนะครับใช่แล้วก็
ใช่ครับ
มีอาการมือไม้สั่นเล็กน้อยก็
ไม่เลยครับ
<laughs> ไม้สั่นมาก
ยังนิดนึงอยู่ก็เลยฝากเขาถือ
แล้วพอเมื่อกี้ตื่นเต้นขึ้นไปรับรางวัลได้พูดครบไหมที่เราอยากจะพูดมาจะพูดเพิ่มเติมไหม
อ่า ยังไงดีถ้าขอบคุณขอบคุณครบ
อ่า
เอา
แต่
ครับผม
เถอะ
อาจจะพูดไม่
ไม่ได้ detail รายละเอียด
<laughs> เดียวไม่ครบเท่าไหร่
โอเค
ใช่ไหม อ่ะยังไงดีก็ยังไงก็ต้องขอบคุณทาง ผู้จัดการก่อนเลยไงก็คือ Y Universe นะฮะใช่ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยครับที่จัดงานยิ่งใหญ่อย่างนี้แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสมารับรางวัล
เออรางวัลนี้นะครับใช่ครับ
โอ เอสทีครับผมครับผม
แต่เพลงนี้ก็เรียกว่าเป็นเพลงฮิตเลยเนาะค่ะเอาน้องชุดก่อน
แล้วก็ อ่าครับก็ขอบคุณ อ่าพี่แฟนคลับด้วยนะครับที่คอยปั่นวิวให้พวกเรานะครับแล้วก็ฟังเพลงแล้วก็เต้น challenge อะไรต่างๆใช่ก็เลยทำให้
ใช่ใน TikTok
mass ขึ้นมาครับ
ถูกต้องเลย
ครับ
เราก็เลยอยากจะโชว์สักหนึ่ง step
อ่า
เต้นกันสักหน่อย
อ่า
คือถ้าเป็นช่วงตอนแบบเอ้ยแรกๆอ่ะ
ไหม เออเพราะซีรีส์จบไปแล้วไงเผื่อแบบนึกถึงอะไรขึ้นมา
อ่า นึกไม่ถึงเลยครับว่าจะมีโอกาส
สักนึกไหมสักนึกไหม
โอเค อ่าโอเคครับเดี๋ยวกิจจะเต้นให้ดู
ที่เขาเต้นตาม
เดี๋ยวผมร้องแล้วกัน
อ้าว
เพราะผมไม่เคยเล่น challenge นี้
สอนสอนที่เออ
อ่าสามสองหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
รักบกไก่
<laughs> ประเด็นคือเต้นไงนะ โอเคครับเดี๋ยวไว้
สักท่อนก็ได้สักท่อน
ถ้าสนใจเป็นเพลงใหม่ไหมฮะ
ได้เลยครับ
เนาะ
เอ้ยใช่ครับเพราะว่าเมื่อกี้จำท่าไม่ได้แล้วครับ เพลงใหม่ตอนนี้ก็ยังค่อนข้างที่จะสับสนอยู่เหมือนกันครับ
อ่างั้นเดี๋ยวเรามี เพลงใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับอืม
ใช่ครับ
ฝากก่อนเลยก็ได้ค่ะ
อ่าโอเคครับเพลงชื่อว่าเอ่อ Multiply My Love นะครับผมอ่าที่ YouTube Tier ห้าหนึ่งนะครับสามารถไปรับชมและรับฟังได้แล้วนะครับผมเป็นเพลง โอ เอส ที ของอ่าซีรีส์ของพวกเราครับคือ
รักยกกำลังสาม
Love ยกกำลังสาม
ครับ
ใช่ครับ
เราก็ แอบคาดหวังไหมเผื่อมีเพลงได้โชว์ที่
อ่า
อื ม
ก็ต้องรอติดตามอีกทีใน
ใช่ครับ
งานหน้าแต่ก็แอบคาดหวังเหมือนกันเพราะจริงๆก็เออเราเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันในการตั้งใจทำมากเหมือนกันก็คือเกี่ยวกับเรื่องเพลงใช่
อืม ใช่ครับผม
เหมือนพวกเราก็เป็นสิ่งที่พวกเราชอบอยู่แล้วก็อยากจะทำออกมาให้มันดีที่สุดครับ
ชอบร้องเพลง ใช่ครับ
ที่ให้เราติดตาม
อ่าก็ยังไงก็อาจจะให้ฝากติดตามพวกเรานะครับตามงานอีเวนต์ต่างๆนะครับแต่ที่ขาดไม่ได้เลยก็อาจจะเป็นซีรีส์ใหม่ของเรานะครับแต่ว่ายังไงดี on air เร็วๆนี้อย่างแน่นอนเพราะตอนนี้ก็อาจจะอยู่ในช่วงที่ใกล้จะมีการถ่ายทำแล้วนะครับใช่ซีรีส์เรื่อง
ใช่ครับ
Love ยกกำลัง
Love ยกกำลังสามนะครับผมครับผม
ฝากติดตาม
ยังยังไม่ได้กำหนดวันออก
ยังไม่ได้กดวันเอ้ย <laughs> กำหนด
วัน
กำหนดวันออน on โอเคครับ
แต่เร็วๆนี้
เร็วๆนี้แน่นอนครับ
พรุ่งนี้เลย
เฮ้ย
โอ้เร็วไปนิดนึง
เร็วๆนิดนึง
เร็วไปเยอะเลยครับผม ก็อยู่ในช่วงระหว่างการถ่ายทำครับผมก็ รอติดตามรับชมได้เลยครับผม
แล้วก็อาจจะอยากฟังเพลงด้วยเพราะเราทั้งสองคนก็คือแบบเสียงดีร้องเพลงเพราะจะมีอีกไหมคะ
อ่าเฮ้ยเอา
ดี
มีคงมีเขินอ่า
เขิน
อันนี้ก็คืออะไรคือสอดอยู่
เริ่ม
จริงๆมันไม่ใช่คาสูอ่ะ
ดู
อ่าถูกต้อง
มีไหมคะมีโอกาสไหมคะใกล้ๆไหมเพลงใหม่เพลงแบบ
อ่า
หลายๆคนอยากได้ยินเสียงเพลงเรา
นี่ถึง โชว์เหรอฮะ
เพลงค่ะเพลงเพลงใหม่
เพลงครับ
ซิงเกิล
จริงๆมีปล่อยไปเป็นเพลง อ่าจริงๆเรามีปล่อยไปก่อนหน้านี้ครับเป็นเพลงเอ่อคริสต์มาสครับเป็นเพลงชื่อว่า
อ๋อ เฟสติชา
Festive Time ใช่ครับก็ ไม่ยังไม่ได้ on streaming ครับผมเพราะว่าเนื่องจากพวกเราปั่น
ใช่
เอ็ม วี คือเราทำกันเองกับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นเพื่อนครับใช่เหมือนเป็น
ใช่ครับ
feel ที่เป็นเพลงที่พวกเราจริงเราชอบเพลงนี้มากครับแต่ตอนแรกเหมือนจะมีโอกาสที่จะไม่ได้ปล่อยแล้ว
อ่า
แต่แต่เหมือนแบบในเชื่อ
เราไปกู้มา
เป็น เป็นเป็นเป็นกู้เพลงนี้ออกมา
เอกราชใช่
ใช่ก็เลยทำให้แบบเฮ้ยมา สมมุติถ้าปล่อยเนี่ยอย่างน้อยเราขอ สมมุติถ้าเพลงเนี้ยจะไม่ได้ปล่อยแล้วอะ
อ่า
เรางั้นเราเดี๋ยวเอามาทำเองแล้วกัน
เอออยากลองทำ
ก็เลยเราก็เลยตกลงกับเพื่อนว่าเฮ้ยเดี๋ยวทำ
ใช่ครับ
เอ็ม วี เพลงนี้กัน
ใช่พี่ๆผู้ใหญ่เขาก็ให้โอกาสพวกเราลองทำ
แล้วสุดท้ายก็ได้ ถูกต้อง
อะไรใหม่ๆด้วยใช่ครับ
ใช่ครับ ก็เป็นเพลงชื่อว่า Festive Time ครับใช่
อ่า
ก็อาจจะผ่านช่วงคริสต์มาสมาแล้วอาจจะต้องรอคริสต์มาสปีนี้ <laughs> แล้วทุกคนกลับมารับฟังนี้
คิดว่าปีนี้ค่อยว่ากัน
อ่าถูกต้องครับผม
โอเคได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณครับพี่